ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะ ใน คาบนี้นะคะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์จากที่เราไม่ได้เรียนกันมา นานเลยเนาะปิดกันไปตั้งหลายวันใช่ไหมคะ เดี๋ยวในอาทิตย์นี้นะคะเรามีเรียนวิทยาศาสตร์คาบเดียวนะคะ ก็คือวันศุกร์ นักเรียน ในคาบนี้นะคะครูก็จะเรียนรู้เรื่อง วัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ ในหัวข้อที่ 2 ให้นักเรียนเปิดหนังสือวิทยาศาสตร์เล่ม 1 นะคะ หน้าที่ 72 ไปพร้อมครูเลยนะคะ หน้าที่ 72 เลยค่ะ นะคะ เมื่อเปิดหนังสือแล้วเห็นไหม เรื่องที่ 1.2 หรือเรื่องที่ 2 ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกนะคะนักเรียน มาดูพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ฟังก่อนเนาะ เขาบอกว่าส่วนประกอบของพืชดอกเนี่ยจะมีการทำหน้าที่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ ก็จะมี 2 ส่วนประกอบที่สำคัญเลยก็คือเกสรเพศผู้นะคะ แล้วก็เกสรเพศเมียนะคะ เขาบอกว่าเมื่อพืชดอกนะคะมีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ยจะมีการออกดอกนะคะ ซึ่งภายในดอกเนี่ยจะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ โดย จะเกิดขึ้นที่เกสรเพศผู้และก็เกสรเพศเมีย ซึ่งเกสรเพศผู้นะคะก็จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ หรือเขาเรียกว่ามีการสร้างละอองเรณูนะคะ เก็บไว้ในอับเรณูเนาะ แล้วก็เกสรเพศเมียนะคะจะมีรังไข่นะคะ ในรังไข่จะมีออวุ้น ออวูนะคะ หรือเราจะเรียกเป็นภาษาไทยก็คือออวุ้นนั่นเองนะคะทำหน้าที่ในการเก็บเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ หรือสร้างเซลล์ไข่นะคะ นักเรียนดูภาพตามครูได้เลยนะ หน้าที่ 72 ส่วนประกอบของเกสรเพศเมียนะคะ ก็จะมี 4 ส่วนเลยนะคะ 1. ยอดเกสรเพศเมีย 2. รังไข่ 3. ออวุ้น และ 4. เซลล์ไข่นั่นเองนะคะ จะไล่ตั้งแต่อยู่ด้านนอกสุดจนถึงด้านในสุดเลยเห็นไหม ต่อไปนะคะ มาดูส่วนประกอบของเกสรเพศผู้นะคะ จะมี 3 ส่วน นั่นก็คือ 1. อับเรณู ไล่จากด้านนอกมาถึง ด้านในเหมือนกันนะคะ ต่อไปละอองเรณูนะคะ และสุดท้ายก็คือก้านชูเรณูนะคะมาดูรูปเลยเห็นไหม รูปนะคะตามนี้ เกสรเพศเมียนะคะ จะมียอดเกสรเพศเมียที่อยู่ด้านบนสุดเห็นไหมลูกตามรูปนะคะ แล้วก็จะมีถัดมาก็จะเป็นถัดลงมาจะเป็นรังไข่ ในรังไข่จะมีออวุลนะคะ ซึ่งในออวุลเนี่ยจะมีเซลล์ไข่นะคะ เพื่อใช้ในการปฏิสนธิ ต่อไป ส่วนประกอบของเกสรเพศผู้นะคะ จะมี 3 ส่วน ซึ่งเห็นได้ชัดมากอยู่ในที่เดียวกันเลยก็คือจะมีอับเรณูที่ทำหน้าที่ผลิตละอองเรณู ก้านชูอับเรณูก็จะเป็นตัวชูให้อับเรณูเนี่ยสูงขึ้นนะคะ จะสูงจะต่ำจะแล้วแต่ชนิดของพืชดอกนั้นๆนะคะ จะไม่เหมือนกันเนาะแต่ละดอกนะคะ